ก็ได้เออบ้านอยู่อูนอนอยู่ใส่พานาเฒ่าจันแล้วอยากบอกเราฟาวจักว่าจะเฝ้าไปใส่ดอกแห้งคุกมันนี่ก็ได้มันบ่แกล้งง่ายดอก อ๋ออยากให้ผู้ฟังรู้จักน้ำสำหรับข่อยอยู่บ้านใดบัดนี้อยู่บ้านหนองบัววง เอาเว้าแล้วก็บอกโล้นดัวเนาะธาตุไก่หัวใจไฟแหมธาตุไฟหัวใจล้มแหมเออบ้านหนองบัววงตำบลเทศบาลหนองบัววงอำเภอจิงรำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาคนโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันเดินสวนกันกลางวันก็ฟันหัวกันโผล่นน เออหนองบัววงบ้านฉันนะหนองบัววงบ้านฉันมีข้าวกินมีดินอยู่มีรูดันเป็นอันเชได้ไอ้นายบุญจันทร์จิบิดันจักรูสองรูไหมเรา <laughs> ไปเที่ยวโคราชกันเถิดไปเที่ยวโคราชกันเถิดจะนำเปิดเราไปดูพี่ไม้ พี่ไม้เราก็มีไสงามไสงามมีแต่งามใหญ่ๆหาฝอยแล้วก็หอยระยา เข้าท่านาดูจนดอกเพโอ้ยลาเสียแดงจะมาเบิ่งคักแท้เท่า ใต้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 กูใต้บักไล่เป็นบ่อตัวนี้โอ้สวยตาโป้กินบักโก้กับเขามันสิแม่นแนวนี้ตัวเนี่ยเนาะ <laughs> เอานี่บ้านหนองบัววง เออบ้านหนองบัววงนี่มันมีทั้งไทยทั้งลาวดิ เออจะขี่ตะกอนอยู่บ้านพูนหนองดูพุ่นละเออเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่บ้านหนองบัววงเออนี่ละสุวรรณหน้าเขาก็เอิญสุวรรณเย้าเขาก็เอิญสุวรรณบุญเชียงเขาก็เอิญบุญเชียงนี่คือน้ำสกุลอันสุวรรณหนึ่งอีสุวรรณดากเดิงเขาก็เอิญสุวรรณหนึ่งสุวรรณขับหมางไงเขาก็เอิญสุวรรณหนึ่งอีเสียแม่ลูกอ่อนเขาก็เอิญ <laughs> มันเป็นไดซูเนียวเราคอยนะ แล้วถ้าเขาสิว่ายังสมือนี่ยังตะข่อยพระท่านเลยเป็นกะลีก็ผีปอบทันละวะ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นส่วนตัวของข่อยเด้อลูกผัวขั้วกลางกวาดมาละเกิดมีแก่มีเก็บมีตาย เออเขาตายไปก็ตั้มอิดก็ว่าข่อยละสิตายแต่ว่าข่อยกำหลายอยู่ข่อยก็เลยฟื้นขึ้นมา กลางเต้นกลางต่อยไว้แล้วข่อยก็เลยฟื้นขึ้นมา ขึ้นมาแล้วมาอยู่อีกแค่ปีสองปีสลักกันนี้ไปบวชนี้ไปบวชเป็นแม่ซีเออ ซี่พี่เดี๋ยวว่าแม่นพระมาซี่ให้เดี๋ยวเจ้ายังมาเลี้ยวเบื้องหน้าข่อยเด้อ แต่บางหนึ่งมันลองเพลงอ่อมกุดข่อยข่อยก็แห้งสั่งเนาะ สร้างเถอะมันเป็นภาษาของเด็กน้อยดอกเออข่อยก็เป็นแม่ซี่อยู่ห้าปี ไว้แค่มันข่อยว่าสีง่ายเนี่ยมันข่อยได้เป็นเจ้าอาวาสว่ะ <laughs> ได้เป็นเจ้าอาวาสที่ลีนแล้วยามเมื่อเช้าเมื่อแรงอาจารย์มาแม่เชี่ยมาพามุพระสวดมนต์เนี่ยเด้อมานะเสียงตะขึ้นโยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธบาทนี้หน่อยองค์หนึ่งว่า จังเราว่าอย่างนี้หน่อยเราบ่ได้เราเอินเสียงน้ำข่อยไปซื่อๆเพราะฉะนั้นข่อยก็เลยว่าจังสี่กูย่านหลวงพ่อขากูถิ่มเดียสนองที่บ่พาเน้นหน่อยเป็นสิข่อยก็ว่าโยโซ่ธรรมดาแล้วไง โยพ่อพนันล่ะนั่นเน้นหน่อยอยากนอนเนาะอันนั้นมันยุดไปหันตะกอนเลี้ยงศีลเลี้ยงธรรมบัดนี้ก็ธรรมดาเขาตายจากไปข่อยก็เลยฟื้นขึ้นมาลองมาล่ำอีกนั่นล่ะพ่อเฒ่าจานเข้าใจดีเด้อบ้านหนองบัววงอันชื่อว่าได้ก็ซื้อว่าบ้านหนองบัวบัวนี่มันต้องมีวงแม่นบ่คนไทยก็มีคนลาวก็มีอยู่ธรรมดาอันคนไทยมาเห็นเจ้าก็สิว่าหล่อจริงสวยจังโอ้ยทำไมไอ้นายบุญจันทร์นี่เป็นงามจริงเว้ย
นี่
นั่นแหละหนองบัววงบ้านฉันน่ะแต่ที่จริงเนี่ยพ่อฉันก็เป็นคนไทยดอกดี
ไทยแดงนี่
พ่อฉันเป็นคนไทย สุสีมาซอกันแนวใดอีกบัดนี้
พอต้องสู้ดิ พอต้องสู้ พอต้องสู้ก็ได้
เฮ้ย คือเป็นสันหัน <laughs> มึงมึงมึงสู่ว่าได้ไล่ขาไปบักนายแดงเลย <laughs> นั่นแหละอันนี้คนบ้านหนองบัววงมีทั้งไทยทั้งลาวลาวมาเห็นเจ้ากะสิว่างาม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 เจ้ามางาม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 ขางามแข็งงาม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 บาดขาสามอยู่ไต่สร้างมาให้หันไป นี่มันลาว สวยจริงหล่อจังเนี่ยมันไทยเออเออโดนโดนก็เห็นกันเทียนหนึ่งตกตะนึงก็สวยแท้งามแท้แต่ก็มาถึงดำถึงแลแต่ก็มาถึงดำถึงแลเดี๋ยวนี้ใครแหน่เศร้าแหน่เศร้าดำตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียทีแต่หำยานเนี่ย
คนละแนวแม่นบ่
ไทยเด้นี่แม่ไทย
แล้วเพียงจะค่อยบ่ท่วงไปหมองอื่นจังท่วงลงมานี่หมองนี้กัน
เอา หมองอื่นมันก็บ่ย่านทอหำเนาะ มันหอยเนาะ ก็ธรรมดาเราเว้ยภาษาหำอยู่ซื้อแพงเนี่ยอย่างตาหำบักมีเขาก็ยังบ่เขียดเนาะ อืมหำบักมีก็มี เออหำบักพร้าวบักตาลมันก็มีหำมันมันก็มีหำคนมันก็บ่ลืนกันดอกมันบ่พอเสียหายย้อนดอกภาษาหำซื่อๆเป็นแต่บักจอดบูดเจ้าไปตาสู่กับอีสัตว์ดำบ่สันเด้อ อ่าอันนี้มันเป็นคนไทยบัดนี้เล่าบ่เห็นวางสันเด้พอเฒ่าเล่ามาสิเฮ็ดงามสำเด้เล่ามาสิออกท่าได้ดีกว่าไทยสำเด้เล่าเห็นเจ้ากะสิว่างามภาษาดนตรีมันก็ออกต่างกันซ้ำแม่ฟังเบิ่งสิเฮ็ดให้เล่าให้ฟัง งามบ่ละ ยังบ่ลูกเฮ็ดซอยกันฮะเนี่ย มาลามา ลูกออกมา มาลา จะไปคูบกบคูบเขียดอยู่ไกลปะ งามแท้นอนออางามแท้นอนออาบ่เห็นผู้ชายข้างใดสิงามทอ อยากจองเลยเด้อายเอ้ยอยากจองเลยเด้อายเอ้ยสิไปเป็นลูกเขยของผู้ใดนอ ไผเด้เป็นคนปันมา ไผเด้เป็นคนปันมาลือว่าเทวดาลงมาปันมาลอสนเน่นอสาวสาวหมอลำได้เป็นแฟนคงเขาท่า <laughs> โอ้ยมันเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนขาลากขาแก่ไปทั่วเนาะ <laughs> ได้เป็นแฟนของเขาท่า ได้เป็นแฟนของเขาท่าย้ำลูกเกิดมาละคือสิเฮ็ดจำมัม หมอลำอย่างน้องสนไหม หมอลำอย่างน้องสนไหมหากว่าพี่สนใจตอบหน่อยยามคำตกงามคำคำละน้องสิลำให้ฟัง โอ้โห ลานโนอุ้ยจุกจังอายอุ้ยงามจังอายผู้ใดนอสิได้ห่วมผ่าห่มนวมนุ่มๆละคงบอกคมอีหยังจะลำจะสั่งให้สาวหมอลำจำ งามแท้พอรูปหล่อ งามแท้พอรูปหล่อเคยจีนบ่นอต้มป่าคอใหญ่ ป่าคอปลาเค็งปลาตองยามมันตึกมองโอ้ยจังแม่นมาลายบ่ให้บ่ตายถ้าได้กับสาวหมอลำ เป็นหยังล่ะล่ะจังห้องปลาลูกตกเฮียนแต่หาเนี่ย แตกเบิดซะนอแนวกินนั่นน่ะ <laughs> มือคำทั้งหลังเบิดแล้วแม่เบิดแล้ว <laughs> สั่งหมอมันทรหาไหมกินเบิดแล้วก็ไป <laughs> เมยบ่ว่าแล้ว คนพ่อฟ้าวกินก็สูทิมจะยีได้แล้ว เอ้า บัดนั้นจังสิให้พรแม่หยังเสียงหืยนี่หืยหยังเนี่ยหัว <laughs> เอาไปนี่ มวนเนาะ เสียดายหมูไปนอนหนีจากเนาะ โอ้ <laughs> โอ้ไผอยากเกิดเป็นแม่เฒ่าคนเด้อมวนเป็นแม่เฒ่าตายพะนะเขาว่า เอาอันนี้พอเราจะบอกสันนาละเอาลันนอตาเอาลันนอสัตตาละบะกันฉันนันจังหันมามามารักกันบันไม่หันมามามารักกันบันมาเจ้าไทยละพี่น้องฟังบันบอนเดินฟ้อนคือกันบัดสุคนแต่ว่าบ่คือกัน แต่ว่ากระถือบัดสุคนหันเนี่ยย้อนใส่เยอะๆแย่ๆเบิกเบิด เอาอันนี้จังว่าเบาสัตว์นาบาริไปบ้านไม่สาวนันดาลามาลำตองดาดาพาไอไฟดึงเบินนันนาบองฟอบองนาบาเดดาดงบงเพื่อนพ่อบองนาบาเดดาดงบงเพื่อนพระนันดาลามูเลียนเลียนยาดาไกเข้าป่าเขาหลบไปขาพระเจ้าบาเรียบเราเท้าเตยขาพระเจ้าบาเรียบเราเท้าเตยเลยขึ้นไปส้มตาลปาลานตานเท้ามีเรามุเตยเต่าตัวระปนกันสันเอ็นดานตนนับไปตนนานาตนนาบานตนนับไปตนนานาตนนาบางตนนานามันยินดอกเนี่ยว่าเธอเคยป้าเตยเจ้าเรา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 เรียบเตวเตเกิดเป็นตาบ่อาจกาลนานาป้าเตยน้ำเกยจังเราว่าเตยนั่นตาละเธอตานเป็นยางตามผ้าร้านดันก็ระกวางขึ้นตาตานเจ้าว่าโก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 กากาละตานเกิดเป็นโกดงนั่นเป็นดงโฮกป้าตานเลียนตัวละหนไปเสาเวหนนั่นดาไปแวดงตัวละตานขึ้นเส้นน้ำดอนนั่นดาบานันอยู่เลียบนาบาตามห้ จอมบาม ไปเชี่ยครูว่างานข้อเหียบโอ้ยจังมือว่านนี่ตัวดอกหมอลำครูนั่นแม่ มือที่สองตัวข่อยจังได้มากมันก็แหมตัว ท่านแล้วเอาบุญบ่เป็นเนาะ <laughs> เอาอันนี้หักจังอัดดาลาวากุกกาบการทานเกิดเป็นกอกดงนั่นเป็นดงหกปาตานยันตนคนไปเสาเวคนนัดดาไปแวะบึงตัวตานขึ้นเส้นงามดอนนัดดาการาดายุเรียบนาบาตาบะหอมจอมผาคนนัดดากไปมาเศร้าปะการังเย็นเวียนคอยอยู่เทิงดอยเทิงเกิดเฮยเห็นไหมพอเอ้ยนัดดาไปเห็นบอกยอระกินบ่อนอตานบ้านนัดดากพอกก็อยู่ไกลว่าไรวงเสียงตุงอยู่ในพุงมันเต็มแต่ตานทางนั้นอาสาจารฝูงอ่อร้อนตานนั้นอ่อนกินนันนะโมนานานานันนากินนันนะโมนานานานันนากินนันละกะแต่ร้อนเจ็บปะบะร้อนอ่อถอยแขนดอเขานานามันเกิดเจอแค่เดียวบะรันลานตานว่าคือเฮาไทยเฮาเราเฮาพงส่งมาว่าพากันลงนาสีดำคือสีมีนั่นละแต่ดำปีปีสีเสาเก่าหมอม อย่าใจฝนที่รังลงปรนสายลมผ่านมา สุดจะมองนั่งมองท้องหน้าผาฝนมาเจ้านาดีใจเพื่อนแต่งงานใหม่เขามีคู่ควงแต่เรานอนช้ำในสว่างกาดคน <laughs> พอสู่ได้พอ <laughs> โอ้ยคือสิเอาจริงเอาจังไว้นี่แม่ เอาเงินน้ำลูกเนี่ยผมไม่ยอมเดี๋ยวพอพานะ อ๋อ พ่อต้องสู่เด้อพ่อนะ อันนี้ให้แม่สู่วะเนี่ย โอ้โห